ครับทุกคนพบกับทริปปิดเทอมกับเอเดน EP 2 อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะไปลุยหัวหินมาดูกันว่าวันนี้จะสนุกมันและฮาแค่ไหนก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูเลยครับ ตอนนี้เวลา 5:40 น.นะครับกำลังออกรถอยู่นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเจออีกที่สถานที่เที่ยวต่อไปเลยครับทุกคนผ่านอะไรครับทุกคนดูเองครับ สะพานพระราม 2นะครับทุกคนต้องระวังเป็นพิเศษนะครับไม่งั้นมีโอกาสเกิดอันตรายได้นะครับมีโอกาสสะพานลงทับได้นะครับเพราะงั้นต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับ
ระหว่างทางนะครับทุกคนคุณพ่อของผมเจอร้านเกลือข้างทางนะครับก็เลยมาจอดรถแล้วก็มาแวะซื้อร้านเกลือนะครับอันนี้เป็นดอกเกลือนะทุกคนคุณพ่อผมซื้อมานะครับ3ถุง50 บาท
เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเขาวังหรือว่าพระนครคีรีกันนะครับคือที่ที่เราจะไปเที่ยววันนี้กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับงั้นเดี๋ยวเจอที่เขาวังนะครับ
ผมกำลังจะขึ้นไปบนเขาวังนะครับผมจะขึ้นโดยใช้ cable car นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ห้องจำนวนบัตรนะครับค่าบริการตามนี้เลยครับผู้ใหญ่80 บาทส่วนเด็ก15 บาทนะครับ ส่วนฝรั่งผู้ใหญ่230 บาทแล้วก็เด็ก15 บาทครับทุกคนทำงานไปขึ้นกันเลยครับครับทุกคนตอนนี้คุณพ่อผมกำลังจะไปซื้อบัตรขึ้นเขาวังนะครับจะขึ้นโดย cable car นะครับทุกคนค่าบริการตามนี้เลยครับผู้ใหญ่60 บาทส่วนเด็ก15 บาทครับส่วนฝรั่ง ผู้ใหญ่80 บาทเด็ก15 บาทนะครับถ้าเด็กต่ำกว่า90 เซนจะได้ขึ้นฟรีนะครับนี่คุณพ่อผมกำลังซื้ออยู่นะครับทุกคน นี่ครับไปขึ้นกันเลยครับทุกคนได้ตั๋วมา2 ใบแล้วนะครับไปขึ้น cable car กันเลยครับทางนี้นะคะ ตามผมมาเลยครับทุกคน ที่นี่ต้องระวังลิงนะครับทุกคนเพราะว่าลิงที่นี่เยอะ
ครับ
ที่ผมจะนั่งทุกคนอันนี้เป็นแถวที่3นะครับทุกคน1 2 3มีทั้งหมด4แถวนะครับผมนั่งแถวกลางๆนี่ครับทุกคนนี่คือ cable car ที่ผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนอันนี้ รับผู้โดยสารได้ทั้งหมด20 คนนะครับไปขึ้นไปทางข้างบนเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนผมกำลังขึ้น cable car ไปยังเขาวังข้างบนครับน่ากลัวมากเลยครับเร็วมากครับทุกคนความเร็วน่าจะ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แล้วเร็วมาก
180เลยครับ นี่ครับพอขึ้นไปแล้วอันล่างก็จะลงมา นี่ครับ cable car ข้างบนก็จะลงมาสลับกันนะครับ มีสองลำเห็นไหมมีสองคัน
พูดได้หน่อย
เนี่ยครับ มีสองคัน พอคันข้างบนขึ้นคันข้างล่างก็ลงมาก็จะสลับไปนะครับเป็นเหมือนกับรอกดึงขึ้นไป นะครับมาดูข้างล่างนะครับนี่ครับนะ จะสลับกันไปนะครับนี่มีสองคันแบบนี้นะครับ คันหนึ่งขึ้นคันหนึ่งลงตอนนี้เราขึ้นมานะครับสองคนเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่ใช้
ใช่ค่ะ
นี่ครับสองคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกสองคนนะครับ
เพื่อรักษาความปลอดภัยครับ
นี่ครับเราก็จะเห็นเป็นไงครับ เห็นทิวทัศน์สวยงามไหมครับ โอ
สวยมากเลยค้รับ
สวยงามครับผม
สูงมากเลยนะเนี่ย
จริงๆเลย
รถมันจะไม่หล่นมาใช่ไหมครับ
ทำไมชอบพูดอย่างนี้ตลอดเลยล่ะครับ
เคเบิลคาร์มาสูงแล้วครับตอนนี้ขึ้นจนรถหยุดแล้วนะครับทุกคนถือว่าสูงมากเลยครับตอนนี้ผมเลยขึ้นข้างบนเขาวางแล้วนะครับทุกคนสูงฝุ่น PM เยอะมากเลยครับทุกคนถ้างั้นไปลุยกันต่อ ที่นี่ลิงเยอะมากเลยนะครับทุกคนต้องระวังดีๆเดี๋ยวมันขโมยของได้นะครับ
ไปเดินต่อดีกว่าค่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
ครับทุกคนนี่คือจุดสูงสุดของพระนครคีรีนะครับทุกคนมาดูวิวทิวทัศน์มุมสูงของจังหวัดเพชรบุรีกันครับว่าจะสวยขนาดไหนจะมีเมืองอะไรบ้างมีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างไปดูมุมสูงกันได้เลยครับ
นี่คือ ศิลปะ ปูนปั้นนะครับสกุลช่างของชาวเพชรบุรีโดยแท้นะครับลักษณะของปูนปั้นของ ชาวเพชรบุรีเนี่ยครับเป็นสกุลช่างที่ มีความชำนาญด้าน ทำปูนปั้นลายประดับต่างๆนะครับนี่เป็นลายที่สวยงามที่สุดนะครับมีความอ่อนช้อยมีความลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนต่างๆนะครับจะสวยงามมากนะครับนี่คือศิลปะแท้ๆของช่างสกุลช่างเพชรบุรีครับผม
นี่นะคะทุกคนผมสังเกตว่าตอนเดินดูทางต่างๆครับทุกคนข้างๆทางจะเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกประดับไว้ระหว่างทางเดินจะเป็นต้นลีลาวดีนะครับทุกคน ไว้ประดับทางเดินนะครับทุกคนต้นนี้มีมายาวนานก็เก่าแก่มากในประเทศไทยแล้วนะครับทุกคนถือว่าเป็นศิลปะของจังหวัดเพชรบุรีอย่างหนึ่งเลยนะครับทุกคน นี่นะทุกคนอันนี้คือเขายอดหนึ่งนะครับของพระนครคีรีนะครับทุกคนแล้วนี่คือยอดวิวมุมของจังหวัดเพชรบุรีนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้มีมุมหนึ่งแล้วอันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับมาเชิญดูกันได้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วสวยไหม ไม่สวยไหมแย่ไหมก็บอกกันได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมเดินครบทุกที่ในเขาวังแห่งนี้นะครับผมกำลังจะเดินกลับโดยรถรางไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งกันเลยนะครับเขาบอกให้ไปทางขวาคือทางนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลงไปนั่งรถกลับกันเลยนะคะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our
ตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ ผมมาอยู่ที่ร้าน KFC นะครับมาทานข้าวเที่ยงนะครับเมนูที่ผมสั่งก็คือข้าวยำไก่แซ่บนะครับ เดี๋ยวรออาหารมาส่งนะครับนี่ร้าน KFC นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะทุกคน อันนี้วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ย จะเป็นฝ้าแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ผมกำลังขับรถออกมาจาก KFC มาถึงโรงแรมนะครับอีกครึ่งชั่วโมงจะถึงจุดหมายคือโรงแรมของเรานั่นเองนะครับทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเจอที่โรงแรมครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
หลังจากที่ผมนอนมาทั้งคืนแล้วครับ ตอนนี้ตื่นมาเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เวลา 7:20 นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันข้างล่างครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชุด เปลี่ยนกางเกงอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโรงอาหารข้างล่างกันว่าจะเป็นยังไง จะสวยไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ผมเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อเอานาเซอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่ห้องอาหารเลยนะครับ เดี๋ยวขอมอบรายการนี้ต่อให้กับช่องสวนเกษตรคุณนิคมเลยนะครับ
นะครับเป็นอาหารมื้อเช้านะครับวันแรกของเรานะครับ ที่มาทริปที่ชะอำจะมีอาหารหลากหลายเลยทีเดียวครับทุกคน นี่วันนี้มี อะไรบ้างครับ มีผัดพริกแกง หมูนะแล้วมีไก่ มี ผักกาดดองนี่นะครับทุกคน แล้วก็มี นี่ครับ มี มันฝรั่งทอดด้วยครับมีพาสต้า มีข้าวผัดนะครับผัดไข่ นี่ เป็นแบบนี้ครับแล้วก็มีข้าวสวยด้วยนะครับ นี่ข้าวสวยเดี๋ยว อันนี้ก็ตอนนี้เลือก ไปที่ข้าวผัดไข่นะครับอันนี้เสร็จแล้วเราปิดไว้จะได้ร้อนนะครับ สำหรับน้ำนะครับก็มีนมน้ำส้มน้ำสับปะรดน้ำเปล่านะครับตรงนี้ น่ากินเลยทีเดียวครับทุกคน มี คอนเฟกด้วยนะครับมีซีเรียลนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบ กินกับนมนะครับก็มีด้วยนะครับ ส่วนอื่นเนาะ มีน้ำเต้าหู้นะครับมีนมร้อน มีเม็ดแมงลักอยู่ตรงนี้ครับถ้าอยากทานไทย ก็ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้มีครัวซองนะครับมีขนมปังนะครับ มี นี่ ปิ้งเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ แล้วมีแยมต่างๆนะครับมีแยมส้มสตรอเบอรี่ มีเนยนะครับ แล้วก็ มี แพนเค้กด้วยนะครับ มีน้ำผึ้งด้วย มีสับปะรดมีผลไม้มีสับปะรดด้วย มี ของ มีโยเกิร์ตมี ลำไยเชื่อมมีfruit salad มี น่ากินเลยทีเดียวครับทุกคน นี่เป็นส่วนของผักสลัดนะครับ นี่ใครอยากกินผักสลัดก็ส่วนนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีไอศครีม หลากหลายรสชาติเลยครับไอศครีม เปิดยังไงครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้นะครับมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยครับ นี่พันไว้แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งคำหนึ่งอิ่มได้นะครับนี่ ครับทุกคน
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
นี่เวลา7 โมงตรงนะครับทุกคนเป็นเช้าวันใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ไปทานข้าวกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอที่ห้องอาหารเลยนะครับ
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.